สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Piper Crazy Life Story ของเรากันนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็น EP ที่ น่าจะ 11 นะคะ ทุกคนน่าจะไม่ผิดเนาะก็ไม่ได้เล่นมานานเลยนะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็น น้องไปเปอร์นะคะคนจำได้หรือเปล่าอันนี้นะคะก็คือน้องไปเปอร์ของเราซึ่งน้องนะคะก็ได้โตเป็นวัยผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็หลังจากที่แบบ เอาเป็นว่าน้องก็คือจบการศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็น้องก็กลับมาบ้านนะคะทุกคนก็คือตัดตอนที่น้อง education จบเลยนะคะ โอเคก็อันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้ น้องไปเปอร์ของเรานะคะ ตอนนี้ก็น้องก็จบการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วนะเราจะให้น้องมันแบบหางานทำอะทุกคนไม่รู้ว่าจะให้น้องอะทำอาชีพอะไรนะคะแต่ว่า เนื่องด้วยที่แบบ ไม่ได้เล่นมานานนะคะเดี๋ยวเราขอไปดูนะคะว่าน้องสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือ อาชีพของน้องโอ้ทำไมน้องทำอาชีพไม่ได้อะทุกคนมันจะมีปุ่มให้กดแต่ทำไมของน้องกดไม่ได้นะ โอ้เดี๋ยวนะคะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นไอ้นั่นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปนอกเมืองกันนะคะ นี่เราก็มาอยู่นอกเมืองค่ะจริงๆก็ในบริเวณชนบทบ้านของเรานั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ บ้านน้องไปเปอร์ของเราอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้นะคะโอ้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ level up วันนี้พรุ่งนี้กันนะคะทุกคน หาบ้านน้องไม่เจอเดี๋ยวโอเคเราอยากให้น้อง ไปเปอร์นะคะได้ทำอาชีพเนาะแต่ว่า อ๋อนี่มันต้อง อ๋อโอเคเข้าใจแล้วทุกคนโอเคเนื่องด้วยที่ไม่ได้เล่นนานนะคะก็ มึนงงนิดนึงนะคะโอเคเราจะให้น้องไปเปอร์ของเรานะคะอยากให้น้องทำอาชีพอะไรนะคะแล้วก็จะกดไปที่สถานที่ใน map นี้เลยเนาะ ก็คือเราอยากให้น้องทำอะไรดีอะจะเป็น อันนี้ดีไหมเกี่ยวกับพวกแบบกฎหมายอะไรอย่างงี้เนาะก็ไม่เหมาะกับน้องเท่าไรนะคะ ชึบๆเก็บอันนี้ให้หมดจะให้น้องเป็นคุณครู ก็ไม่เข้ากับน้องสักเท่าไรนะคะ เฮ้ยน้องเป็นดาราดีไหมอะทุกคน ทำอาชีพดาราก็ เฮ้ย ไปเปอร์เป็นดาราเหรอ นะคะ งั้นเราก็จะกดไปดูที่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะโอ้ย เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะกดไปที่ พอดีว่าคือเราอะค่ะอยากแบบกดเข้าไปดูนะคะว่าแบบงานแต่ละงานอะไรพวกนี้เนาะเด็กอันนี้นะคะเราจะกดแบบนี้เราจะกดให้มันขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคนเราจะให้น้องไปเปอร์นะคะไม่ทำการเป็นนักแสดงเราจะให้น้องไปเปอร์เราเป็นตำรวจดีไหมทุกคน ออกจะเป็นแนวแบบ เป็นเด็กสาวเท่ๆอะไรอย่างงี้เนาะดีไหมอะ มีอาชีพเลือกเยอะอยู่นะ ก็ นี่เดี๋ยวเราจะกดมาที่น้องไปเปอร์นะคะนี่ค่ะคนสวยของเรานะคะไปเปอร์เรสโซนะคะ นี่ก็คือมีอาชีพทั้งหมดที่น้องสามารถทำได้นะก็จะมีนี่อันแรกก็ filmmaker นะคะก็น่าจะเป็นพวกดาราพวกสตูดิโอถ่ายทำอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ medical staff นะคะอันนี้ก็จะเป็นอาชีพหมอพยาบาลแล้วก็ police office นะคะอันนี้ก็ police officer ก็จะเป็นMetro Police ก็แล้วก็ Special Agent นะคะ แล้วก็จะมี Artist นะคะตรงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก art อะไรพวกนี้เนาะพวกในแกลเลอรี่อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะอันนี้ก็เป็น stadium ก็คือเหมือนแบบ เตะบอลนะคะนักบอลอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ Firefighter นะคะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร Firefighter ทุกคนก็โอเค อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับไฟนะคะทุกคนเหมือนแบบนักดับเพลิงเลยนะคะก็เมื่อกี้นะคะก็พูดภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาชีพ musician นะคะอันนี้ก็จะเป็นนักดนตรีอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ politician อันนี้ก็จะเป็นนักกฎหมายนะคะแล้วก็ real estate agent นี้น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเหมือนแบบ พวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอเจนซี่อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ scientist นะคะอันนี้ก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ทำงานในห้องแลบนะคะแล้วก็ teacher นะคะนี่ก็จะเป็นคุณครูนะคะที่สอนใน high school นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งเราจะให้น้องไปเปอร์นะคะเรา ได้ทำอาชีพที่แบบ ให้มันสามารถเข้าไป ทำงานด้วยดีกว่าทุกคน เราอยากให้น้องไปเปอร์เราเป็นหมอดีไหมทุกคนเนาะเป็นหมอเป็นพยาบาลนี่นะคะเนี่ยลองกดหน่อยสิว่าสามารถทำได้หรือเปล่าโอเคน้องสามารถทำอาชีพนี้ได้นะคะซึ่งเราก็สามารถกดให้น้องนะคะไปทำงานได้เลยค่ะทุกคนโอเคงั้นวันนี้นะคะเราจะลอง เป็น Accompany Sim แล้วกันเนาะ โอเค แล้วจะลองให้น้องไปเปอร์ของเรานะคะ ไปเริ่มทำงานครั้งแรกวันแรกนะคะ ทุกคนไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่น้องไปเปอร์คนสวยของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น นักพยาบาลหรือว่านักแพทย์ฝึกหัดอย่างนี้นะ ก็คือแต่งตัวเป็นอย่างนี้นะคะ คือน้องยังแบบไม่สามารถเรียกได้ว่าน้องจะเป็นอาชีพพยาบาลหรือหมอนะคะ จนกว่าน้องจะ ทำงานได้ถึงเลเวล 6 นะคะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็นี่ค่ะมาดูตรงที่ทำงานตรงนี้นะคะ อันนี้ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ก็จะขอให้น้องทำงานนะคะ คือตรงนี้ปุ่มนี้ก็ discuss patient นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพของหมอเนาะ ก็คือน้องกดไม่ได้นะคะ นี่น้องจะกดได้แค่ test experiment แล้วก็ review charge นะคะ น้องจะสามารถทำได้แค่งานที่แบบว่าเป็นงานที่เป็นเครื่องหมายแบบเป็นกล่องพยาบาลอะทุกคน แต่ถ้าเครื่องหมายแบบหูฟังหมออย่างนี้ก็คือน้องยังไม่สามารถทำได้นะคะ ทุกคนต้องรอคุณหมอนะคะเข้ามาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูคนนี้นะคะ โอ้ ลืมกดตรงนี้นะคะทุกคน โอเค นี่ค่ะ ถ้าเป็นลูกศรนี้ก็คือน้องไปเปอร์ของเราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ถ้าน้องไปเปอร์เรา ดูแลคนนี้ เคสคนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบว่า ให้น้องไปเปอร์ของเรานะคะ ตอนนี้ก็ทำงานได้1คนแล้วต่อ15คนนะคะ ซึ่งวันหนึ่งที่มาทำงานมันจะต้อง ดูแลคนไข้หรือเคสของผู้ช่วยหมอผู้ช่วยพยาบาลอะไรอย่างนี้ก็ต้องให้ครบ15คนเลย โอเคเนี่ย ก็น้องก็จะทำงานแบบนี้ไปวนไปนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นน้องได้อัพเลเวลเป็นเลเวลที่2แล้วนะคะ ซึ่งแบบ ก็ต้องเล่นไปเรื่อยแล้วก็พยายามอัพเลเวลตัวเองไปเรื่อยนะคะ เพื่อที่น้องไปเปอร์จะได้คิดตำแหน่งได้ว่าน้องจะเป็นหมอหรือเป็นพยาบาลนะคะ ในทางเลือกของน้องนะคะทุกคน แล้วก็คนนี้มาค่ะ เราก็จะต้องกดคนนี้เลยนะคะทุกคน ตามจริงนะคะ ถ้าเราอยากให้เป็นแบบหลักการของการที่แบบว่า การดูแลคนไข้อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะคะว่าอะไรต้องทำอะไร อะไรต้องทำอะไรอย่างงี้สามารถทำได้ แต่ว่าเรานะคะจะทำการกดไปมั่วๆทั่วๆเลยค่ะทุกคน เพื่อที่แบบน้องจะได้แบบดูแลเคสนี้คนไข้อะไรอย่างงี้ให้เสร็จเร็วๆเนาะ โอเค อันนี้เดี๋ยวก็ให้น้องดูแลหมอและพยาบาลที่แบบฝึกหัดอะไรอย่างงี้ก็เป็นเคสแต่ละเคสไปนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่มีเคสไหนเข้ามานะคะ ซึ่งเคส2อันนี้ที่ทำค้างไว้คือมันทำไม่ได้ก็ที่เราบอกไปนั่นแหละค่ะทุกคน โอเค มาแล้วค่ะลูกค้าคนนี้นะคะ คือวันนี้วันอะไรทำไมลูกค้าใส่ชุดสีแดงมาเยอะจังเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณนางคนนี้นะคะจะทำอะไรคะ อ๋อ เช็คอินนะคะ ก็คือจะมาเช็คอินที่โรงพยาบาลเรานะคะทุกคน นี่ แล้วก็กดเลย โอเค เดี๋ยวก็จะรอลูกค้าคนต่อไปนะคะ น้องไปเปอร์ของเราคือนางสวยอ่ะทุกคนนี่ก็คือแบบ ฉันโตเป็นสาวฉันโตเป็น วัยผู้ใหญ่แล้วนะคะนี่ก็คือน้องก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่เนาะอยู่กับพ่อกับแม่อยู่นะคะนี่มีเคสคนไข้มาอีกแล้วไม่ใช่คนไข้สิคนนี้เขาแต่งตัวเหมือนแบบเป็นผู้ช่วยแพทย์หรือผู้ช่วยผ่าตัดอย่างเงี้ยเนาะแต่เราก็ต้องดูแลเขานะคะตามที่เกมเขาเล่นเนาะค่ะก็ที่พูดค้างไว้นะคะก็คือว่าน้องไปเปอร์ของเรานะคะตอนนี้ก็ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนาะก็คือเราอะจะทำการอยากให้น้องแบบย้ายออกไปข้างนอกอะทุกคนอุ้ยตอนนี้ได้ up level เป็น level ที่3แล้วอะโอเคคือเราอะอยากให้น้องไปเปอร์เราได้มีแบบบ้านเป็นของตัวเองอยู่เนาะแต่ว่าก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องใจเย็นนะคะเผื่อแบบวันข้างหน้าน้องไปเปอร์นะคะอาจจะเจอรักแท้อะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้ก็ทำงานนะคะก็ตั้งแต่จบมานะคะที่เรียนที่ High School หรือ University นะคะก็ น้องไปเปอร์นะคะยังไม่ได้เจอเพื่อนสาวเลยเดี๋ยว หลังจาก EP นี้นะคะเราอาจจะให้พวกเขานะคะได้มาเจอกันนะคะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานอะไรประมาณนี้เนาะก็โอเคตอนนี้ก็ให้น้องทำงานไปเรื่อยๆนะคะทุกคน น้องก็ได้ดูแลคนไข้ตอนนี้ก็เป็น8คนแล้ว มีคนนี้มานะคะ นี่ที่เรากดสีเหลืองเพื่อมันจะได้รวดเร็วขึ้นนะคะทุกคน9คนแล้วค่ะทุกคนขาดอยู่อีก6คนเองทีนี้ตอนนี้ก็จะมีวัยรุ่นนะคะเข้ามาแบบ อาจจะมาแบบสอบถามคุณพยาบาลคุณหมอคุณผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยหมออย่างงี้เนาะว่า แบบปรึกษาอะไรอย่างงี้นะคะเช็คอินนะคะก็เช็คอินเข้าไปเลย แล้วก็จะกดปึ๊บตอนนี้น้องก็ได้ลูกค้ามาเพิ่มเป็น10คนแล้ว เอามาอีกแล้วค่ะนี่คนนี้ก็จะมีรายการเยอะเข้ามาหน่อยนะคะกดค่ะ น้อง กดไม่ได้เหรอโอเคกดใหม่ เมื่อกี้ก็คือบั๊กไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยว โอเคให้น้องแบบ ดูแล ทำงานของน้องไปให้ครบ15คนนะคะ ค่ะทุกคนนี่ก็น้องไปเปอร์นะคะได้อัพเลเวล4แล้วนี่อันนี้ก็เป็นคนไข้คนสุดท้ายแล้วนะคะ ชึบ เย่น้องก็ได้ทำการ ดู quest ของน้องนะคะ15คนครบเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอันนี้นะคะตรงนี้สามารถกดว่าเราสามารถทำงานต่อได้นะคะทำโออะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเราจะให้น้องไปเปอร์ของเรากลับไปบ้านค่ะทุกคนชึบ เดี๋ยวเราไปเจอน้องไปเปอร์กันที่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะน้องไปเปอร์ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่น้องใส่ไปก่อนหน้านะคะ ทุกคนก็คือ สวย <laughs> มองยังไงก็สวยชุดคู่กับคุณแม่หรือเปล่าเนี่ยมาคุยกับคุณแม่หน่อยสิ คุณลูกสาวโตเป็นสาวแล้วนะคะ คุยกับคุณแม่สักหน่อย นี่แม่กับลูกคือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะ สวยเท่ากันสวยเหมือนกันนะคะ เกือบจะแฝดกันเลยนะคะเนี่ยโอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ มาต่อกันว่าน้องไปเปอร์ของเรานะคะจะให้ไปเจอเพื่อนสาวของน้องนะคะ ที่แบบ จบจากการศึกษามาก็ไม่ได้เจอกันนานอะไรประมาณนี้นะคะ ความมโนของเรา <laughs> โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะขอตัวลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย